มันมี3สิ่งที่ข้าต้องทำเป็นการส่วนตัว หลังจากที่ศึกนี้ได้จบสิ้น เป็นสิ่งสุดท้ายที่ข้าต้องทำก่อนจะจากดาวอาร์มาเกดอน สิ่งแรก ซึ่งมันก็ใช้เวลานานถึง3วันและ3คืน ข้าจดจำรายชื่อและ regiment ของเหล่าทหารกล้าแห่งสตีลลีเจียนที่สละชีพตนเองที่ช่องแคบเมนไฮม์และจารึกชื่อของพวกเขาลงบนเสาหินอ่อนสีดำทมิฬที่จะตั้งอยู่กลางลานของฐานที่มั่นที่ในอีกไม่กี่ปีหลังจากที่เราจากไปจะกลายเป็นวิหารแห่งใหม่ของ Emperor Ascendant ข้าเขียนไปทั้งสิ้น 6,800 และอีก 31 ลายนามด้วยตัวของข้าเอง จารึกนามของพวกเขาเป็นสีทองลงบนหินสีดำ ข้อความเหนือชื่อเหล่านั้นถูกสลักด้วยภาษาโลโกธิกที่แสนจะเรียบง่าย ชื่อและความหาญกล้าของพวกเขานั้นล้วนจำเป็นต้องถูกจดจำโดยเหล่าบุตรแห่งองค์จักรพรรดิและเมืองที่พวกเขาปกปักรักษา จงให้เกียรติแด่ความเสียสละของพวกเขาและจงเคารพต่อความหาญกล้าของพวกเขา ข้อความนี้ถูกสลักโดยมาเล็กกริมมัลดัสและครูซิอาร์แห่ง Eternal Crusade บุตรแห่งดอนฮีโร่แห่งเฮลลิช ในรายชื่อที่ข้าสลักลงไปนั้น มีชื่อของนายพลฮาวาเลคูลอฟและกัปตันอังเดรวาลาช็อก สิ่งที่สองคือการเอ่ยคำอำลาต่อ Chapter Master เอนคีนดูบาคูแห่ง Celestial Lion ที่จะถูกปกป้องโดยเหล่านักรบที่เหลือของเขาไปบนเรือของ Black Templar Class Strike Cruiser นาม Blade of the Seven Sun เป้าหมายการเดินทางคือดวงดาราอันห่างไกลเอลิเซียม เท้าจักรกลของเขากระแทกลงบนพื้น เขานั้นยังเดินได้ไม่ดีเท่าไหร่นัก ร่างกายของเขานั้นยังคงต้องปรับตัวให้เข้ากับการเสริมอวัยวะเทียมอันเป็นจักรกลอีกสักพักหนึ่ง เกราะของเขานั้นเป็นเกราะสงครามสีทอง อันเป็นเกราะแชมเปี้ยนบรรพกาลของ Imperium Fist มันถูกส่งให้เขาเป็นของขวัญจากห้องโถงแห่งความทรงจำจากเรือ Eternal Crusader ผ้าคลุมของเขานั้นเป็นหนึ่งใน Sword Brethren ของ Helbrecht โดยตรง สีแดงด้านนอก สีดำด้านใน สวมทับไหล่ข้างเดียวอย่างสง่างาม ข้าเองก็เคยได้สวมใส่ผ้าคลุมนี้หนหนึ่ง ในช่วงเวลาที่โชคเข้าข้างข้ามาโดยตลอด เท่าที่ข้ารู้ มันเป็นหนึ่งสิ่งที่เฮลบริกมอบให้เอนคีนในตอนที่เขาบังคับเอนคีนกล่าวคำสัตย์สาบานต่อการเป็น Chapter Master เหนือเหล่าสมาชิกของเขาที่ไม่เหลือนักรบแล้ว กองเกียรติยศที่พร้อมจะโบกมืออำลาเขาประกอบไปด้วยข้าไซเนริก และอัศวินประจำตัวของท่านไฮมาเชล ซึ่งสวมชุดสีประจำพิธี Chapter Master ข้าลดหัวของข้าลงเพื่อเป็นการกล่าวลา ไซเนริกเองก็ทำเช่นเดียวกัน ที่เอวของเอนคีน มันตรวนด้วยโซ่โลหะสีทมิฬ มันได้ล่ามกะโหลกของแม่ทัพผิวเขียวที่พวกเราร่วมกันสังหารมัน สัญลักษณ์นามของข้าถูกสลักไว้ที่กะโหลกนั่นเฉกเช่นเดียวกับไซนาริกและเอนคีนที่เคียงข้างกัน มันช่างเป็นเกียรติยิ่งนักที่ถูกจารึกชื่อเคียงข้าง Chapter Master มันก็รู้สึกสมเพชอยู่บ้าง เขาเอ่ย ใบหน้าผิวเข้มของเขายิ้มแห้งๆออกมา ที่ต้องมายับเยินเพื่อการแก้แค้นให้เหล่า brother ของข้า แต่กระนั้นมันก็ไม่ถึงจุดจบ ขอบคุณมาก ทั้งสองท่าน หมวกเกราะกะโหลกของไซนาริกขยับเล็กน้อยเป็นการตอบสนอง แต่เขานั้นไม่เอ่ยสิ่งใด ส่วนข้าไม่อาจห้ามตนเองที่จะพูดลาหนสุดท้ายมิได้ การแก้แค้นหาได้น่าสมเพชไม่ท่าน Chapter Master อย่างไรเสียก็เป็นเรื่องที่ดีที่ได้กระทำเพื่อได้ช่วยเหลือเหล่า brother ที่ไว้ใจซึ่งกันและกัน เขาทำตราครูเสดลงบนเกราะอก ข้าจะไม่มีวันลืม ข้าได้แต่คาดหวังว่า ยามที่เวลาผ่านพ้นไป ด้วยศักยภาพของเขาจะฟื้นเหล่า Celestial Lion และฝึกฝนนักรบรุ่นใหม่ให้เป็นดั่งเขาได้ดี เราจะไม่มีทางได้เจอกันอีก เอ็นคีนั้นเอ่ยสัตย์สาบานตนไว้ว่าจะปกป้องสิ่งที่เขานั้นยังคงเหลือ ส่วนแบล็กเทมพลาก็ต้องล่องเรือเพื่อลุกทำสงครามต่อไป สิ่งที่ 3 และเป็นอย่างสุดท้าย เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชั่วโมงสุดท้ายก่อนที่เรือธง Eternal Crusader จะออกจากระบบวงโคจรของดาวอาร์มาเกดอน ข้านั้นยืนอยู่ตนเดียวที่ห้องโถงแห่งประกาศสิทธิ์แรก หลังของข้าพิงกับราวจับซึ่งกันระหว่างข้ากับหน้าต่างที่สามารถมองเห็นดาวที่กำลังมอดไหม้สอมซ่อ และไร้ค่าดวงนี้อยู่เบื้องล่าง มีเสียงย่ำเท้าเข้ามาจากด้านหลังซึ่งข้าไม่สนใจจนกระทั่งข้าได้รับรู้ว่าเป็นเสียงเท้าของตัวตนสองตน และมีเสียงหนึ่งที่สวมใส่ Power Armor ข้าหันกลับไปก็พบว่าไซนาลิกนำมนุษย์มาคนหนึ่ง เขาเดินเข้ามาโดยที่มือทั้งสองล้วงกระเป๋ากางเกงไว้ มนุษย์ไม่มีสิทธิ์เข้ามาในนี้ ข้าเองก็ไม่อาจนึกได้ด้วยซ้ำว่าเคยมีมนุษย์คนไหนเดินเข้ามาในห้องโถงแห่งนี้ แต่คนนี้ดูเหมือนไม่น่าแปลกใจ เขานั้นไม่มองมาที่เลเล็ก เขามองมาแต่ข้า ท่าน เห็นหรือยังว่าข้ายังไม่ตายตัวเป็นๆจากนั้นแล้วช่วยลงไปขีดชื่อข้าออกไปได้ไหมคำขอส่วนตัวข้าเลยนะ ไซนาลิกเดินออก ทิ้งให้ข้าอยู่ในช่วงเวลาแห่งความไม่สบายใจอันรุนแรงนี้ บัดนี้หน้าที่คุ้มกันของเขาเสร็จสิ้นไปแล้ว เนื่องจากหมวกกะโหลกมันปิดบังอารมณ์ของเขา ข้าเลยบอกไม่ได้ว่าเขานั้นมีอารมณ์เช่นไร แต่ข้าก็สงสัยว่าเขานั้นกำลังสนุก ส่วนข้าไม่ ก็เจ้าอยู่ในรายชื่อผู้ที่สิ้นชีพ ข้าเอ๋ย และมันเป็นเรื่องจริง Steel Legionnaire ร่างผอมคนนี้เอามือเสยผมพร้อมกับหรี่ตาของเขาลง ข้าเองก็ไม่อาจคาดเดาคำพูดของเขานั้นสื่ออารมณ์ใด โกรธ ความกังวล หรือบางทีอาจจะเป็นความประหลาดใจ นี่ข้าต้องร้องเพลงหรือต้องเต้นระบำในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เพื่อให้ท่านเชื่อเหรอว่าข้ายังไม่ตายน่ะ ไม่ต้องเลยทั้งสองอย่างข้าขอละ ไม่ งั้นก็ดี งั้นข้าจะไปขีดชื่อของข้าออกเอง บางทีอาจจะได้เงินเดือนย้อนหลังก็เป็นไปได้ ว่างั้นไหมล่ะท่าน พวกเขาไม่ยอมจ่ายเงินเดือนให้กับใครก็ตามที่สิ้นชีพไปแล้วในระบบท่านรู้ไหมกลายเป็นว่าข้ากลายเป็นผู้ที่พลีชีพ และก็เป็นหัวหน้าพรรคกยาจกไปแล้ว ผู้พันไลเคนก็ยังไม่จ่ายหนี้ข้ามาอีก Brother ไซนาลิกก็เลยนำข้ามาหาท่าน เขาบอกข้าว่าท่านแก้มันได้ ตอนนี้เองที่ยานมันเริ่มขยับ ดวงตาของอังเดรเบิกกว้าง โอ้ไม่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 เขาเอ่ย เป็นดังมนุษย์คนหนึ่งที่เอ่ยวาจาและคิดว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนสิ่งที่แก้ไขไม่ได้ ไม่ไม่ไม่เรือกำลังขยับแบบนี้ไม่ได้ ถ้าข้าออกเรือไปจากสงครามข้าโดนยิงในฐานะคนหนีทัพแน่ แบบนี้ตายจริงนะสิ แล้วก็เขาเอ่ยพร้อมมองไปยังดาวเบื้องล่าง ไม่ได้เงินเหมือนเดิม เขาจะโดนยิงในฐานะคนหนีทัพได้ยังไง หากว่าเขานั้นไม่ได้อยู่ใน regiment แถมบนยานลำนี้มันก็ไม่มี commissar ข้าละไม่เข้าใจหัวหมอนี่จริงๆเลย และข้าก็ไม่รู้ว่าจะเอ่ยอะไร ดังนั้นข้าเลยเงียบ หยุดเรือ หยุดเรือได้ไหม เขานั้นขยับแว่นตากันฝุ่นของเขาในหมวกให้เข้าที่ ใช่ช่วยชำทีขอละขออภัยต่อคำพูดข้าด้วยนะ เรือครูเซเดอร์ขยับอีกหน ห่างออกไปไม่ไกล เหล่าทาสนับพันกำลังเติมเชื้อเพลิง จุดพลังงานขับเคลื่อน เหล่านั้นขยับออกจากจุดทอดสมอแล้ว ดวงดาราเองก็เริ่มจะขยับ หากเจ้าวิ่งข้าแนะนำเขา เจ้าอาจจะไปถึงท่าจอดยานทันเวลา ข้าจะวอกให้เจ้าให้ใช้งานได้ล่วงหน้า เขาพยักหน้า ดวงตาของเขาบัดนี้เริ่มหันกลับไปที่ประตู โอ้เยี่ยมเลยการอนุญาตนั่นดีมากเลย ว่าแต่ท่าจอดยานที่ใกล้ที่สุดอยู่ที่ใดเล่า ประมาณก็2 กิโลเมตร หากเจ้าวิ่งไปตามทางของกระดูกงูเรือ เขานั้นลังเล สังเกตได้ชัดเลยว่าผิวของเขานั้นซีดเผือก นี่ท่านล้อข้าเล่นใช่ไหม เจ้าควรวิ่งไปได้แล้วกัปตัน อังเดรหันกลับมามองข้าส่ายหัวในรูปแบบที่ข้าเองก็ไม่เข้าใจ จากนั้นเขาก็วิ่งสุดชีวิต